30นาทีฮะ30นาทีมามาเชอรฟัน mm อือ hmm. mm ี hmm. ่เชอบินหรือมามาอืมอ๋อแปลงฟันเห็ดลานไปกินเขาทางนอกกันแป็นฟันเห็ดลานยกเสียดู bottandare uh. right for isabi เสร็จล้เสร็จแล้วใช่ไหมไปดูดิโอเคหอมแล้วค่ะไปืไออ,อ่านส่งบ้อาคุ้มาหน่อยสองคน <c oughs> ข้างนอกเป็นไงบ้างอิสดิ